อืม
ชื่น
เนี่ย
มานี่มานี่มานี่
รูปรออยู่ เออเนาะ รูปรออยู่ตัว นะ เอาพรรษา เอาบุญมาฝากเอาบุญสุยางสุแนว พ่อใหญ่บ่ได้ไปก็อยู่ในจิตในใจ ครูบาอาจารย์อยู่ในจิตในใจของ แม่ซี่ญาติโยมสุผู้สุคน คิดฮอดคิดถึงอยู่ แต่ว่าก็ ทำหน้าที่ ต่างคนก็ต่างทำหน้าที่ไป พ่อใหญ่ก็รักษากาย ลูกหลานดูแลเบิ่งแยง ดีใจนำอยู่ดอก ลูกก็ดูแลดีเบิ่งแยงดีอยู่ จนดีขึ้นเป็นลำดับ กายก็รักษา ถือว่าทุเลาเบาบางดีขึ้นแล้ว ใจก็รักษา ใจก็อยู่นำบุญ เพราะว่าเฮาอยู่นำวัดอยู่นำว่ามาดลอยู่นำบุญ อยู่นำความดีมา ตลอดเกือบว่าเกือบตลอดชีวิตก็ว่าได้ ตั้งแต่บวชจนได้มาดูแลวัดวาอาราม อยู่กับธรรมอยู่กับสติ บ่ประมาทอยู่กับปัญญา อยู่กับความเข้าอกเข้าใจในสังขารร่างกาย รักษาได้ก็รักษาให้ ทุเลาเบาบางให้มันหายไปส่วนที่มันยังอยู่ กับเบิ่งมันไปนี่ละ อ่าตาม สังขารร่างกายที่มัน ธรรมดาธรรมชาติ ความเจ็บความป่วยมันก็ มีกันสุผู้สุคน แต่ว่าพ่อใหญ่นี่ถือว่าฟื้นตัวได้เร็วอยู่ จากที่แต่ก่อนบ่ฮู้หยังเลย มิดซีรี นี่ก็ถือว่า เว้าได้แล้ว ถึงสิบ่ชัดเจนแต่ว่าก็ อยู่ในทางที่ดีคือเว้าได้มีเสียงหูเรื่อง แล้วก็ ส่วนอื่นก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ดีใจนำพ่อใหญ่เด้อ เอาบุญมาฝากขอให้ บุญกุศลได้ส่งให้เป็นบุญรักษาสุขภาพร่างกาย ให้พ่อใหญ่ได้ทุเลาเบาบางจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้ธรรมะรักษาใจพ่อใหญ่อยู่กับ สติอยู่กับปัญญาเข้าใจในสังขารร่างกาย ถึงมันสิเป็นโรคกายแต่ว่าก็รักษาใจ บ่ให้ใจมันป่วยนำ บ่ให้ใจมันเป็นโรคเป็นภัยนำหลายถึงมันสิมีก็ธรรมดาแต่เฮาก็มีสติเข้าใจมันมีปัญญาเข้าใจมันเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่เด้อแทนพระสงฆ์องค์เจ้าแทนคุณยายคุณแม่ชีนำสุผู้สุคน เดี๋ยวมีโอกาสจะพาคุณยายมาเยี่ยมใหม่ นะ มีปัจจัย ถือว่าได้เป็นบุญ ดูแลพ่อใหญ่นำ เพื่อให้ได้เป็นค่ารักษาพยาบาล เพื่อให้ได้เป็นกำลังใจผู้เฒ่านี่ละอ่า เอา อันนี้ห้าพันบาท เอาไว้เป็นค่ายาค่าหมอหรือว่าอยากกินหยังแซ่บๆให้เขาไปซื้อมาให้กิน เนี่ย โอ้ยิ้มรอเลยแบบนี้ อ่าถูก